จริงเหรอเรียบร้อยแล้ว
<laughs> อ่ะเมื่อกี้
นานๆที
อ่าไอเห็นผลงานคุณชายเป็นยังไงบ้างครับพี่เป้ยจะทำงานไปแล้ว
ค่ะ ก็ปิดกล้องเรียบร้อยแล้วนะคะก็ตั้งใจทำเต็มที่แล้วก็อยากจะบอกว่าเป็นละครที่ยากที่สุดในชีวิตเลยแล้วล่ะเออยังไงขอฝากด้วยนะคะ
อืม ค่ะเออ เออตื่นเต้นไหมครับมันจะใกล้ออกอากาศแล้ว
ตื่นเต้นแล้วค่ะแล้วก็ลุ้นทุกครั้งแล้วก็อยากจะบอกว่าคือตั้งใจทำเต็มที่ให้โมอืมยังไงก็ขอฝากแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
อืมค่ะ จ้ะค่ะเห็นภาพประทับใจล่าสุดกับพี่ไอซ์เนาะหลายคนแบบชื่นชมเยอะมาก
เออ คือเป็นเรียกว่าเป็นอะไรที่เป้ยออกนอกกรอบมากๆเลยคือเป้ยไม่เคยรับงานร้องเพลง
ๆค่ะ
แล้วก็จริงๆงานทอล์กเป้ยก็พยายามจะแบบ ไม่ไม่ไม่ค่อยได้ออกเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอไอซ์ได้โพสต์ภาพครบรอบสิบเจ็ดปีเป้ยก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยอยากทำอะไรให้ไอซ์บวกกับรายการติดต่อมาค่อนข้างจะบ่อย
อืม
แต่เรามีความรู้สึกว่าพอเราอยากจะออกอ่ะเราก็อยากออกกับคนที่มีเรื่องราวอะไรที่เราคุ้นเคยไอซ์โพสต์ภาพปุ๊บทางรายการโชคดีที่ทางรายการติดต่อมาเราก็เลยบอกว่าขอเป็นไอซ์คนเดียวเท่านั้นนะที่เราจะออกเรารู้สึกว่ามันมี story อะไรบางอย่างที่เราอยากจะทำให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
เรียกว่าตกลงทันทีเลย
ก็จริงๆคือคือคือตัวเราอะทางรายการติดต่อมาอยู่แล้วอะค่ะเราก็แค่บอกว่าเราขอเป็นไอซ์แล้วทางรายการก็เลยไปติดต่อไปวางคิวให้เรา
อ่ารอจังหวะ
อืม
แล้วเราก็มีความรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างที่เราอยากจะบอกไอซ์และอยากจะทำให้ไอซ์เหมือนกันพอไอซ์โพสต์ภาพว่าครบรอบสิบเจ็ดปีปุ๊บอ่าเราคิดออกแล้วว่า
จ้ะ อืมอ่า
เราจะอะไรยังไงให้เขาเป็นของขวัญดี
จ้ะ
ซึ่งสิบเจ็ดปีมันจริงๆเพลงนี้มันอยู่ตลอดเวลาเรายังได้ยินกันอยู่ปัจจุบันนี้เออ
อะไรเงี้ย ก็ต้องก็ต้องขอบคุณ
ทุกคนยังเต้นทุกคนยังเต้นในปาร์ตี้
ก็ ก็ต้องขอบคุณมากๆคือเพื่อนๆใช่เวลาเพื่อนๆไปคาราโอเกะก็ชอบจะส่งคลิปมาให้เป้ย
มันไม่ได้หายไปไหนเลย
<laughs> อ่า
ดู คือตรงนี้ต้องบอกก่อนคือ ตลอดเวลาที่ผ่านมาเวลาไอซ์ไปออกรายการอะไรอะไอซ์มักจะขอบคุณเป้ยตลอดเวลาว่าเป็นเพราะเป้ยถึงทำให้
ค่ะ จ้ะ
ไอซ์มีชื่อเสียงแต่จริงๆเป้ยอยากจะบอกว่าไม่ใช่เลย
อืม
เป็นเพราะไอซ์เหมือนกัน
ค่ะ
ก็ทำมีส่วนที่ทำให้เป้ย เป็นเป้ยปานวาดทุกวันนี้ก็อยากจะบอกเขาค่ะ
ค่ะ จังหวะ จังหวะที่กำแพงเปิดขึ้นแล้วพี่ไอร้องไห้พี่เป้ยคาดคิดไหมว่าพี่ไอจะแบบเออปล่อยโฮขนาดนั้น
ไม่คาดคิด คือคือตอนนั้นก็แค่คิดว่าเออเราจะแบบกอดกันแล้วก็
เออ
คือเป้ยจะเวลาไปงานแบบงานอะไรต่างๆเป้ยก็ชอบหอมแก้มเขาอะไรอย่างงี้ก็แค่นั้นเองแต่พอเขาร้องไห้เราโอ้โห
เออ เออ
คือเราก็ยิ่งแบบรู้สึกซาบซึ้งอ่ะเราเออเราก็ดีใจ
อืม ก็พาเราไปด้วยเหมือนกัน
พาเราไปด้วยเหมือนกันก็แบบรีบอุ้ย คน
<laughs> แต่ไม่ทราบ
มาคาร่าหลุดแล้ว
เออหลังหลังจากจบรายการได้พูดคุยอะไรเพิ่มเติมกันไหมครับพี่
รีบ คุยแล้วก็รีบกอดกันคือไอซ์มีงานต่อด้วยล่ะก็ก็กอดกันแล้วขอบคุณแล้วก็ส่งข้อความกัน
ค่ะเออ อืมอืม
คือมันเป็นอะไรที่ มัน เราไม่ได้เจอกันบ่อยอะค่ะแต่ความรู้สึกความผูกพันมันยังมีอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าเขาจะเจอเรื่องอะไรหรือเขาจะไปไหนเราก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยเราเราเห็นรูปเขาลงแล้วก็คิดถึงตลอดเวลามันความสัมพันธ์ของเรามันมันเกินคำว่าผู้ร่วมงานมันคือมันเป็นเหมือนเป็นพี่น้องอะ
ค่ะ อืม อืม อืมอืม ค่ะ ค่ะเออ
ถ้าไม่เจอกันในรายการนี้ถ้านับแล้วเราเจอพี่ไอครั้งล่าสุดเมื่อไหร่พี่เป้ย
นับไม่ได้เลย
อืม
นานมาก
น่าจะประมาณสิบกว่าปีแล้ว
ก่อนแต่งงาน ก่อนมี
นี่
ในรอบสิบ
น้อง
ใช
กว่าปีนะ
ก่อน่มีน้อง
ใช่ค่ะ
อืมแต่อีกหนึ่งสิ่งคือหลายคนก็แบบ
เออ
แม่ไม่เปลี่ยนไปเลย
เออ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ในเอ็ม วีกับปัจจุบันเออ
เออ
ขอบคุณมากค่ะ
พี่เป้ยเหมือนคนชื่นชมเรื่องชุดต่างความตั้งใจต่างๆ
ขอบคุณค่ะ เราตั้งใจออกแบบเองแล้วแบบ
เออ
อยากให้แบบ คือทางรายการก็บอกด้วยแหละบอกว่าอยากเป็นไปได้ก็อยากให้ใส่ชุดคนใจง่ายจะเตรียมให้ไหมเอออะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็เอ้ยเดี๋ยวเราขอออกแบบเองแล้วกันความตั้งใจของเราอยากอยากทำเองทุกอย่างเอออะไรเงี้ยขอทางรายการไปเรียนเต้นขอทางรายการเรียนร้องเพลงขอทุก้เองขอทำเองทุกอย่าง
อืม เออ ค่ะ ค่ะ โอ้ โอ ค่ะอย่างชุดนี้ใช้เวลาเยอะมากหรือว่ายังไง
ก็ก็ค่อนข้างจะเยอะค่ะก็ค่อนข้างจะเยอะก็ออกแบบกว่าจะลงตัวเป็นชุดนั้นก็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 นานเหมือนกัน
อืม ค่ะ รู้สึกยังไงที่ชุดมันเป็นตำนาน <laughs> สาวส
คือมันก็ยากนะเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าไอซ์เคยบอกว่าว่าจริงๆชุดเป้ยเนี่ยเป็นเป็นเหมือนผ้าคลุมของผ้าปูโต๊ะ
เออ เออ <laughs>
แล้วเขาก็เอามาพันให้เป้ยแบบดูเซ็กซี่เอออะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็แบบทำให้แบบไม่ว่าจะเป็นรายการหรือว่าเป็นละครอะไรก็เอาชุดนี้ไปแบบ
ค่ะ เออ อืม
ไปแบบไปตัดตามอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเอ้ยอยากให้คงคอนเซ็ปต์เดิม
อืม
ออกมาในคล้ายๆในแบบเดิมให้มากที่สุด
แล้วก็ไม่ใช่แค่เราคิดถึงด้วยแฟนๆก็แบบ
อืม
ดีใจมากดีใจมากดีใจมากจริงๆก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะที่แบบว่ายังมีคนที่แบบเฮ้ยยังจำได้แล้วก็นึกถึง วันเก่าๆแล้วก็ย้อนกลับไปดู YouTube ย้อนย้อนกลับไปดูเอ็ม
ดูเอ็มวีเออ
วี ยอดวิว เอ็ม วี เพิ่มขึ้น
เออ
ก็ต้องขอบคุณค่ะ
พอนับตั้งแต่แรกๆก็คือคนก็อยากเป็นแม่เป้ยไงเพลงเนี้ย
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณ
เออ
เออ
มากๆก็ดีใจค่ะดีใจดีใจที่ได้เจอกับไอซ์แล้วก็ดีใจที่ได้แบบเหมือนทวนความทรงจำเก่าๆ
เออ จ้ะ อืมจ้ะแต่ก็ยืนยันว่างานร้องเพลงไม่รับนะ
งานร้องเพลงก็ยังไม่รับนะคะ
เออได้เพื่อไอเฉพาะโดย้เฉพาะเลย
<laughs> ยังไม่ได ใช่ค่ะ
เออจ้ะโอเคพี่เป้ยขอบคุณครับ
ต่อนิดนึงนะ